ทุกท่านสวัสดีค่ะ ตอนนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินต้องเรียกว่าเป็นที่ดินที่แปลงสวยมากค่ะนะคะ เป็นที่ดินขนาดสองไร่ค่ะทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็คือด้านหลังต้องเรียกว่ามีวิวน้ำหรือว่าวิวทะเลสาบเนาะที่ดินชุดนี้ทุกท่านค่ะอยู่ทำเลคลองสิบหนองเสือเขาที่ดินชุดนี้มีขนาดสองไร่เนาะไฟฟ้าไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงค่ะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะคะแล้วก็เข้ามาสะดวกนะคะตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่สามล้านห้าค่ะท่านค่ะย้ำค่ะที่ดินขนาดสองไร่เราเสนอขายอยู่ที่สามล้านห้านะคะเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากค่ะท่านค่ะแล้วก็คือด้านหลังค่ะด้านหลังมีวิวน้ำหรือว่าวิวทะเลสาบนะคะเป็นบึงน้ำเลยนะคะเดี๋ยวจอมพาไปดูด้านหลังค่ะทุกท่านค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาอยู่ด้านหลังแปลงเลยนะด้านหลังแปลงต้องเรียกว่าวิวดีบรรยากาศดีมากค่ะนะคะหลังแปลงนะคะต้องเรียกว่าติดบึงน้ำหรือว่าจะเป็นวิวทะเลสาบก็ได้ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราปลูกสร้างบ้านเนาะเป็นบ้านสองชั้นนะคะอยู่ตรงระเบียงชั้นสองก็มองมาเห็นวิวน้ำแบบนี้ค่ะต้องเรียกว่าเป็นวิวน้ำบึงน้ำวิวทะเลสาบค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะเหมาะมากค่ะนะใครที่มองหาบ้านเนาะจะเรียกว่าเป็นบ้านสวนต่างอากาศก็ได้นะคะ หน้าแปลงติดถนนไฟฟ้าประปาครบแล้วนะด้านหลังแปลงค่ะด้านหลังแปลงติดวิวน้ำแบบนี้ค่ะนะคะสีสันช่วงเย็นงามมากค่ะพิกัดตรงนี้คืออยู่ที่คลองสิบหนองเสือเนาะฝั่งตะวันตกนะคะท่านสามารถเข้ามาจากทางเส้นรังสิตนครนายกหรือว่าเข้าด้านหน้านะตรงเลียบคลองสิบหนองเสือก็คือจะเป็นซอยโรงน้ำฝรั่งหรือว่าท่านเข้ามาอีกด้านหนึ่งก็คือว่าทางด้านเทศบาลหนองเสือเนาะ เข้ามาเลียบถนนคลองแอลนะคะเลียบถนนคลองแอลแล้วก็เข้าถึงหน้าแปลงตรงนี้เพียงแค่สองร้อยเมตรค่ะท่านค่ะช่วงเย็นบรรยากาศดีวิวดีมากค่ะนะคะที่ดินขนาดสองไร่นะคะราคาขายณตอนนี้อยู่ที่สามล้านห้านะคะโฉนดครุฑแดงโฉนดพร้อมโอนค่ะนะบรรยากาศดีวิวดีมากค่ะนะคะสองไร่สามล้านห้าพิกัดคลองสิบหนองเสือนะคะเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกเพียงแค่เจ็ดกิโลนี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นหมายเข้าดูที่ดินสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า